สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการจัดการข้อความนะคะ ข้อความที่เขาคอมเมนต์เรามาแล้ว บางทีก็ไม่ขึ้นกระดิ่งมา บางทีก็หายากนะคะ เราจะมาวิธีเร่งรัดง่ายๆจ้ะ มาดูกันนะคะ เข้าไปที่เพจค่ะ กดมาค่ะ แล้วเราเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะคะ กดลูกศรตามมาค่ะ อันนี้หน้าต่างนี้มีแดชบอร์ดมืออาชีพขึ้นมาไอคอนแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็เข้าไปที่ หน้าเพจของเราก็จะมีแดชบอร์ดมืออาชีพค่ะ เราจะกดทางลัดมานะคะ ตามลูกศรมาค่ะ แล้วเราก็เลื่อนนะคะ เลื่อนลงด้านล่าง แล้วเราก็ดูเพิ่มเติมค่ะ กดตามมานะคะ ก็จะมีตัวจัดการความคิดเห็นนะคะ กดเลยค่ะ ตัวจัดการความคิดเห็นอันนี้ เขาจะขึ้นมาให้เราเลยนะคะว่าใครคอมเมนต์เรา แบบนี้ค่ะ เราก็กดถูกใจหรืออคอมเมนต์ตอบ FC นะคะ ถ้าเราจะตอบก็ตอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กดกลับลูกศรมานะคะ กดกลับ นี่ค่ะ เราก็กดถูกใจค่ะ มันจะขึ้นให้เยอะมากตรงที่เราไม่เห็นค่ะ แล้วก็กดกลับนะคะ นี่ค่ะ วิธีการจัดการข้อความนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาแล้วเราไม่เห็นนะคะ คนที่ขาดอะไรไปนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ แล้วก็กดกลับด้านซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ภาษาอะไรไม่รู้เรื่องค่ะ ก็เราจะตอบหรือกดถูกใจให้เขาก็พอนะคะ อันนี้เขาถามว่าสุดยอดเลย เขาเรียกว่าเห็ดอะไรครับ เราก็ตอบค่ะ บางครั้งเราก็เขียน อ่า เขียนหัวข้อแล้วเขาก็ไม่อ่านเขาถามอีกรอบนึงเราก็ตอบไปนะคะ กด เลยค่ะ แล้วก็กดกลับค่ะ เนี่ย วิธีตอบข้อความง่ายๆค่ะ ถ้าใครไม่มีแดชบอร์ดมืออาชีพตรงนี้ เราขอสามารถเข้าไปที่เมนูค่ะ กดด้าน ขวานะคะ ตามลูกศรมาค่ะ แล้วก็กด อีกรอบนึงค่ะ กดตามมานะคะ จากนั้นเราก็เลื่อนค่ะ แล้วคำว่าดูแดชบอร์ดดูตรงนี้นะคะ กดค่ะ เหมือนกันค่ะ เราก็เลื่อนลงนะคะ แล้วก็กดดูเพิ่มเติมค่ะ ตามมาค่ะ นี่ค่ะ ตัวจัดการความคิดเห็น แล้วก็กด เหมือนกันนะคะ วิธีทำ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราตอบไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์หลายๆคนที่การจัดการข้อความ คนที่ คอมเมนต์เยอะๆแล้วเราหาไม่เจอเราขี้เกียจไล่แต่ละคลิปนะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ